สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้จะพามาชมบรรยากาศนากลางทุ่งเด้อค่ะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศที่เกี่ยวข้าวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นพ่อบ้านเพิ่นก็กำลังป้านคูนาเพื่อเตรียมที่จะเฮ็ดนาปรังค่ะ ฤดูต่อไปก็เป็นฤดูกาลทำนาปรังค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เตรียมคูนาก็คือก้นขึ้นมาข้างคูแปะคูไว้ให้มันใหญ่ใส่ต้นไม้ของเพิ่นจ้ะ นี่คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศรอบๆ บริเวณที่นากลางทุ่งเด้อค่ะ นี่คือเกี่ยวข้าวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฤดูกาลทำนาปรังค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็ตั้งเตรียมพื้นที่อยู่จ้ะ มื้อนี้ลมก็ลมดีดีจ้ะ บรรยากาศดีมากๆ เลยจ้ะ ลมพัดนี่เย็นสบายเลยจ้ะ ชมเลยค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศหลังจากเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้วจ้า เย็นสบายดีอีหลีจ้ะ ตามชนบทของเฮาค่ะ กล้วยค่ะ นี่ก็กล้วย